หนึ่งช้อนแกงเท่ากับสิบซีซีหรือสิบกรัมจริงไหม เพื่อนๆเกษตรกรหลายๆท่านคงเคยสงสัย ที่ร้านค้าหรือเซลล์ขายยาบอกหนึ่งช้อนแกงเท่ากับสิบซีซี หรือสิบกรัม สรุปแล้วจริงๆอ่ะมันถูกไหม คลิปนี้ ช่องหมอเกษตรออนไลน์ จะพาทุกท่านไปพิสูจน์กันว่า หนึ่งช้อนแกง ถ้าเราเอามาตวงยาหรือสารเคมี แต่ละชนิด ทั้งแบบเม็ด แบบผง แบบเกล็ด แบบน้ำ ตกลงแต่ละชนิด มันหนักกี่กรัมหรือกี่ซีซีกันแน่ เพื่อไขข้อข้องใจ คลิปนี้จะพาไปทดลองชั่งตวงวัดสารเคมี โดยจะตักเหมือนกับที่เราตักใช้งานจริงๆ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทดลองพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภาวรินทร์เพิ่มทศ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการชั่งสารในลักษณะต่างๆค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้จะมีดังนี้ หนึ่ง สารเคมีที่มีลักษณะเป็นเม็ด มีลักษณะเป็นเกล็ด เป็นผง และเป็นน้ำค่ะ ในส่วนของที่เราใช้ตวงก็คือเป็นช้อนโต๊ะหรือช้อนแกงค่ะ สารเคมีที่มีลักษณะเป็นเม็ด อันนี้เราจะตักพูนช้อนนะคะ ไม่ปาดให้เสมอกันกับช้อน ถ้าหนึ่งช้อนโต๊ะพูนจะได้ประมาณ สิบเจ็ดจุดสี่ กรัมนะคะ สารเคมีที่มีลักษณะเป็นผงนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะพูนจะได้ประมาณ เก้าจุดแปด กรัมค่ะ ลักษณะสารเคมีที่เป็นเกล็ดนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะพูนจะได้ประมาณ สิบสามจุดเก้า กรัมค่ะ สารเคมีในลักษณะที่เป็นน้ำนะคะ เมื่อตวงมาปริมาณ หนึ่งช้อนแกงจะเท่ากับ สิบจุดเก้า กรัมค่ะ สารเคมีในลักษณะที่เป็นน้ำ เมื่อตวงออกมา หนึ่งช้อนโต๊ะแล้ว จะมีปริมาตรเท่ากับ สิบสาม มิลลิลิตร นะคะ
สรุปผลการทดลอง สารเคมีชนิดเม็ด หนึ่งช้อนแกง น้ำหนักประมาณ สิบเจ็ดจุดสี่หก กรัม สารเคมีชนิดผง หนึ่งช้อนแกงน้ำหนักประมาณ เก้าจุดแปดเจ็ด กรัม สารเคมีชนิดเกล็ด หนึ่งช้อนแกงน้ำหนักประมาณ สิบสามจุดเก้าเจ็ด กรัม สารเคมีชนิดน้ำ หนึ่งช้อนแกงปริมาตรประมาณ สิบสาม ซีซี จากการทดลองการใช้ช้อนแกงตวงยาที่เป็นผง สามารถเปรียบเทียบได้ว่า หนึ่งช้อนแกง เท่ากับ สิบ กรัม ส่วนแบบน้ำ กับแบบเกล็ด จะเกินไปนิดหน่อย แต่ในทางปฏิบัติก็ถือว่าใกล้เคียงอนุโลมได้ จะมีแบบเม็ด ที่น้ำหนักเกินไป สิบเจ็ดถึงสิบแปด กรัม ดังนั้น ถ้าจะใช้ช้อนแกงตวงสารเคมีที่เป็นแบบเม็ด แนะนำว่า หนึ่งช้อนแกงน่าจะประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ กรัม สรุปแล้ว การใช้ช้อนแกง สามารถใช้ตวงสารเคมีได้ แต่อาจจะไม่ได้ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะยาแต่ละชนิดอาจจะมีน้ำหนัก หรือ เนื้อสารความเข้มข้นไม่เท่ากัน หรือแม้แต่น้ำหนักมือในการตักสารแต่ละครั้งก็อาจจะไม่เท่ากัน ในการใช้งานจริงก็ไม่ต้องถึงกับตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้น แต่ให้ใกล้เคียงที่สุดกับคำแนะนำในฉลากการใช้สารเคมี เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดของสารเคมีแต่ละตัว ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ จากทางช่องหมอเกษตรออนไลน์ ขอบคุณครับ